どこへ行くの？
เขาถามว่าไปไหน
今日どこ行く？
วันนี้ไปไหนเดี๋ยวนี้ผมโดนคำถามทุกเช้าเลยนะพ่อวันนี้ไปไหน ちょっと
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอ๋อ <laughs> สวัสดีครับ ฉีดสเปรย์ก่อนนะ
ขอด้วย
ป้องกัน ไวรัส สวัสดีครับ เป็นยังไงครับคุณผู้ชมเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้นะครับ ที่ญี่ปุ่นกำลังเราไทยทำอยู่ก็คือช่วงเที่ยงครับ รถยนต์ก็ตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็คนเราล่ะใช่ไหม เดี๋ยวผมวันนี้จะไปร้านที่ ช่วงนี้ก็น่าจะเหมาะสมกับ Take out นะผมจะแนะนำ Take out ที่ผม วันนี้อยากจะเปรียบเทียบกับร้านนี้กับร้านนู้นนั่นแหละเดี๋ยวพาไป เอาใช่ตัวเนี้ย yoshinoya
อ๋อ คนไทยน่าจะรู้จักกันดี
คนไทยน่าจะรู้จักนะช่วงนี้นะนิยม Take out แบบตอนเนี้ย ชาวบ้านญี่ปุ่นนะชอบแบบไหน คนชอบที่นี่ ครับ
อันนี้สปอนเซอร์เหรอพี่
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> อ๋อไม่เกี่ยวมากินเฉย
ไม่เกี่ยวครับมาเปรียบเทียบก็เลย ผมจะบอกตรง <laughs> บอกได้ตรงนะคุณผู้ชมเห็นไหม ถ้านะ ของลูกค้าก็ผมก็ว่าไม่ได้แล้วนะ <laughs> อันนี้บอกตรง ข้าวหน้าเนื้ออันนี้ drive thru ด้วยนะ
ครับ
เมื่อกี้ผมสั่งอันแรกเลยที่สำคัญก็คือ kit set <laughs> kit set ของที่นี่ก็ดีนะผมว่า ประทับใจนะเดี๋ยวให้ดูนะแล้วก็วันนี้ผมตั้งใจจะ เปรียบเทียบ ราคาประมาณ500นิดๆนะ500เยนก็คือ150 บาทนะ ก็ซื้อได้บริษัทไหนอะ คุ้มกว่า ใช่ไหมที่ผมสั่ง กิวคารุบิだからเนื้อนั่นแหละข้าวหน้าเนื้อที่ผมสั่งนะ รู้สึกคือแล้วก็ไปอีกร้านหนึ่งระหว่างรอนะครับแนะนำไลฟ์สไตล์ของ hiro sano อยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆนะ เวลาผมเจ็บคอเนี่ยผมชอบกินอะไรนะ
ๆโอ้หน้าไม่เหมือนคนญี่ปุ่นนะพี่
อันนี้คือไม่ได้ขายที่ร้านสะดวกซื้อญี่ปุ่นนะ
อ่านว่าอะไรครับ
ตะขาบ5ตัวอะไรสักอย่างรู้จักไหมรู้จักไหมคนไทยรู้จักไหม อันนี้ดีมากเลยนะสำหรับเจ็บหายเจ็บคอเลยนะ ยาญี่ปุ่นก็มีแต่ว่าสำหรับผมเบา ของเมืองไทยอ่ะ มันจะแรงดีอ่ะ <laughs> เม็ดสองเม็ดก็จะหาย
お待ちの間にお子様ので、お一つおもちゃよろしければ、はい、お選びください。
โอ้ อีก個カルキッズセット。
โอเคครับต่อไปร้านชื่อ katsuya นะครับ katsuya
490 เยน
ここ川
ก็ราคาพอๆกันใช่ป่ะแล้วก็
川
พ่ออยากรู้ว่า
こっちだ。
มันร้านไหนอะ ร้านเทคเอาท์ครับ
仮面ライダーです。
เดี๋ยวแนะนำให้อันนี้ดีกว่า
โอ้ แมสอะไร
สุโก้ย
1、2、3、4、
แนะนำให้คนญี่ปุ่นด้วย
5、6、
คุณผู้ชมมีหรือยัง
9、
มีหรือยัง
こっちは怖い。
โอเค
7、これ A、B、E、
คุณตากล้องเอาไหมเอานะเดี๋ยวผมเลือกให้แล้วกัน
Y、T、T、R、P。
ได้ครับจัดไปครับ
ได้ไหมได้ไหม
6、7、8、9、10、A、D。同じ。
โอเค ได้แล้ว katsuya ได้แล้ว
おばちゃん。
ก็ราคาพอๆกันนะแล้วก็
ใช้เวลาพอๆกันนะผมว่า
ใช้เวลาที่นี่ก็พอๆกันนะ
どこへ行くの？
ก็ถามว่าไปไหน
今日どこへ行く？
วันนี้ไปไหนเดี๋ยวนี้ผมโดนคำถามทุกเช้าเลยนะพ่อวันนี้ไปไหน
はい。
3 ขวบกันพี่ ถามตลอดเวลา
全部先生、
เขาคิดว่าพ่อวันหยุดทุกวันนะ
对，一つは、はい。
ก็วันนี้ฮิคารุ
こっち、
พ่อจะพาไป
こじしゅ、
น้ำตก
こじしゅ、
สวยๆนะกินข้าวด้วยกันตอนนั้นนะ โอเคครับไปกัน
どこ行くよ？
เห็นไหมนกกอีกเราก็คือพ่อไปไหน
パパだ。
ทุกวันเลยนะวันจันทร์ก็บอกเช้า
どこ行く？
พ่อวันนี้ไปไหน
今
ฮิคารุ
ちょっと、
ไปโรงเรียนนะ
どこ行くよ？
พี่หมา
うん。
ทากิ อีทากิเด
あっち、泳げる？
อะ
泳げない？
ว่ายน้ำได้ไหมหรอ
泳げる？
ไม่น่าได้นะ
泳げるよ。
โอเคฮิคารุตรงนั้นนะฮิคารุ
พ่อไปไหนพ่อไปไหนแล้วก็หลับ
เมื่อกี้พ่อไปไหนพ่อไปไหนเสียงรู้สึกเสียงเงียบลงนะ หลับไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับแต่งั้นเราออกไปข้างนอกก่อน Welcome ครับน้ำตกที่ไม่มีชื่อเสียงนะครับแต่สวยนะ สวยนะครับชื่อว่านะครับ อาซาฮิดากินะครับ ยังไง ยังไง ไปครับ ไปครับ
โอ้เต็ม
<laughs> สวยนะ คุณมองฝั่งนู้นนะครับ3 2 1ชื่นครับผมโอ้ยก็ดีจ้ะ これいいじゃん。どう？冷たい？冷たい？いいじゃん。光る光る。สวัสดีครับสวัสดีหรือยัง
สวัสดีครับ
อีกรอบหนึ่ง3 2 1どうぞもう一回。
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ <laughs> 気持ちいいな。เย้ เย้いやすごい気持ちいいช่วงนี้กำลังเข้าหน้าร้อนแล้วว่าวันนี้ก็อุณหภูมิ ที่เมื่อกี้นะ ประมาณ31องศาแล้วอะแต่ปึ๊บขึ้นมานิดนึงนะอยู่หน้าน้ำตกแล้ว โอ้ยเย็นสดชื่น อันนี้ไม่ต้องเปิดแอร์เนาะ
สบายเลย
โอ้ สบายดีนะกันเลย อันนี้ครับของ yoshinoya 牛カルビ丼นะครับไซส์ธรรมดานะภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านามินะของสันนามิคือธรรมดา standard 3 2 1ครับ เป็นยังไงล่ะ <laughs> คุณผู้ชมมองไม่เห็นหน้าตาคุณตาก่อนนะเมื่อกี้ <laughs> ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ 牛カルビ丼ก็คือ เนื้อนั่นแหละ นะข้าวหน้าเนื้อนะครับเนื้อคารุบินะครับอีกอันหนึ่ง ร้าน katsuya นะครับอันนี้คือไม่ใช่ drive thru นะ take out ได้สามารถ take out ได้นะ3 2 1ข้าวหน้าทงคัตสึ โอ้โห <laughs> เป็นยังไงครับคุณผู้ชมประมาณ500นิดๆนะรวมภาษีก็500นิดๆ500เยนก็คือประมาณ150 บาท150 บาท150 บาท yoshinoya อยู่ฝั่งนี้ katsuya อยู่ด้านขวาของคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงคุณชอบอันไหน ชอบอันไหนครับ อันนี้เหรอ <laughs> อันนี้เหรอ
อ๋อเลือกไม่ถูกพี่
โอ้โห ทาคอนนะ
น่ากินทั้งคู่เลย
อีกอย่างหนึ่งนะผมซื้อให้คุณทาคอนชอบแบบนี้แหละรสชาติเข้มข้นกว่านี้นะก็คือ ซอสคัตสึ
โอ้ย
ข้าวหน้าซอสคัตสึนะครับอันนี้ก็คือ รสชาติเข้มข้นกว่า มีราดซอสนะครับบนคัตสึ ก็อันนี้เนี่ยเก็บให้ก่อนคุณนะ
ได้
อันนี้ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน โอเคครับถ้าอย่างนั้นลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าราคาประมาณ500เยนนะ one coin lunch สำหรับคนญี่ปุ่นนะพูดว่า one coin 500เยนนะ one coin lunch เนี่ย yoshinoya หรือว่า katsuya อันไหนดี いますก็ อ๋อ <laughs> ดีนะ กรีนดีครับ อ่าฮะ มาแล้ว เนื้อแล้วก็มีต้นหอมนะ ก็ใส่พริกข้าว 何がある <laughs> โอ้いただきますอืม อร่อย รสชาติดีมาก คือ เนี่ยนะ เตเกานะ drive thru เขาก็ต้องรีบทำงานใช่ไหมแต่ว่า ย่างเนื้อจริงๆอ่ะแล้วก็ทำให้ย่างเนื้อเนี่ยทำให้กลิ่นหอมนะตัวเนี้ยจนถึงตัวนี้เลยนะ ตั้งแต่ผมซื้อหนึ่งชั่วโมงประมาณ แล้วก็ยังโอ้ แล้วก็สำคัญ ซอสนี้แหละ ทำให้อร่อย ซอสนี้รสชาติ ดีมาก500เยนได้ขนาดนี้ก็โอเคนะ ข้าวนะคัตสึครับ คัตสึก็คือหมูทอดอะนะรู้จักแล้วใช่ไหมไซส์ใหญ่ครับถ้าจะผู้ชายที่หิวอะนะ <laughs> ถูกต้องเลย โอ้ยร้าน katsuya รู้นะเนี่ย เอาใจผู้ชายเก่งโอเคいただきますโคเช็คดูสิ katsuya เนี่ย เป็นคัตสึแบบไหนอะโอ้โห ใหญ่นะ ใหญ่นะแต่ไม่รู้รสชาตินะลองดูนะ กรีนโอเค <laughs> いただきますโอ้ อร่อย ดูเนื้อข้างในสิครับ เอาแน่ อร่อยกว่าผมคิด เยอะเลยจริงๆผมเคยกินนะ แต่ตอนนั้นหิวมากไม่ได้คิดมากอ่ะ แต่ตอนเนี้ย เอ๊ะ เนื้อหนานิ่มแล้วก็หอม แล้วก็เขาใช้ซอสอะนะ สองบริษัทเนี้ยผมว่ามันซอสอะ เป็นจุดหลักนะ ซอสอร่อยมาก ใครชอบทงคัตสึนะ ต้องจิ้มอันนี้แหละ แล้วก็ข้าว ว้าว なるほどผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชมคือจริงๆแล้วนะสองร้านเนี้ยนะร้าน yoshinoya กับ katsuya เนี่ยขายดีในญี่ปุ่นนะช่วงนี้นะฮะยิ่ง ในช่วงสถานการณ์อย่างเนี้ยนะเขาก็ take out กันเยอะเลยไง ผมก็เลยลองดูเปรียบเทียบดูว่า ราคาก็เท่าพอๆกันอะประมาณ500 เยนอะนะ ก็ซื้อได้แบบเนี้ยนะ บอกให้คุณผู้ชมได้เลยว่า เนื้อกับหมูเนี่ยเปรียบเทียบไม่ได้อะ <laughs> แต่ใครมี500 เยนแล้วก็หิวข้าวอะนะ ถ้าคนที่หมายความว่าคนที่กินเนื้อได้กินหมูได้นะคนไหนหิวมากๆเนี่ยผมว่าแนะนำ katsuya เพราะว่าจำนวนน่ะดูสิแค่ตัวก็รู้เลยต่างกันเยอะเลย แล้วก็ปริมาณหมูอ่ะชิ้นใหญ่ชิ้นหนาเลยแล้วก็มีใส่ไข่ด้วยนะ แล้วก็ รสชาติอ่ะ หวานนิดๆนะหวานนิดๆกว่า นะครับแล้วก็ ฟันหมูเนี่ยคนที่หิวเนี่ยมันจะ น่าจะอิ่มได้มากกว่าแต่ถ้าคุณผู้หญิงอ่ะอาจจะกินน้อยนะ ผมว่าแนะนำข้าวหน้าเนื้อ มันปริมาณพอดี ปริมาณพอดีนะครับ ใครชอบกิน เนื้อก็ต้องอย่างนี้แหละ แต่รสชาติของบริษัทเนี่ยนะผมว่า ดี ผมแนะนำได้เลยในราคา500 เยนนะ ผมว่าอย่างนั้นนะครับ ต่อไปผมก็สลับซื้อกิน <laughs> แล้วก็สำหรับฮิคารุเนี่ยนะบริษัท yoshinoya นะดีเพราะว่ามี kit set ก็คือ ข้าวหน้าเนื้อเล็ก อันนี้ก็เล็กนะแต่สำหรับผู้หญิงประเทศไทยนะน่าจะพอนะ แล้วก็ มีเจลลี่ มี juice แอปเปิ้ลแล้วก็มี ของเล่นเล็กน้อยเข้ามาอย่างเงี้ยไรเดอร์อะไรสักอย่างน่ะ380 เยนเองไง ผมก็เลยอันเนี้ยถ้ามีพูดถึงมุมมองเด็กนะ yoshinoya ดี วันนี้ครับ สนุกยัง <laughs> สนุกเรื่องครับคุณผู้ชมสบายไหมนะวันนี้ก็ เราอ่ะอยากจะความสดชื่นนะของญี่ปุ่นส่งมาให้คุณผู้ชมไทยในประเทศไทยนะครับ วันนี้ครับ แค่นี้ครับเดี๋ยวกินข้าวกับ ฮิคารุดีกว่าสวัสดีครับ
トカゲ。
トカゲだね。
さっきからいるんだ。
こんにちは。
こんにちは。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
バイバイ。
バイバイ。
何見てんの？
ねえ。
<laughs>
これ、
すごいね。
みたいね。
ね。
あれ。
<laughs> น่ารักนะน่ารักかわいいな。
何？
<laughs>
何見てんの？動かないね。
動くよ、これ。
え？怖くない。
怖くないよ。
怖くない。
うん。
これ、ヘビ？
ヘビじゃないよ、トカゲ。
見かけ？
ทำไม光เปียกหมดเลย
か。
そうだね。すごかったね、トカゲ。初めて。
うん、初めて。怖くない。
怖くなかった。
ここで決めたの。
<laughs> トカゲ。